สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรดด้วย Divergence นะครับจะมาช่วยให้กับเพื่อนๆนะครับ หาจุดเทรดได้ดีที่สุดนะครับ จุดเทรดได้ดีขึ้นแล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเปิดตัวเลคเชอร์ที่ผมจดเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ องค์ประกอบของการเทรด Divergence จะประกอบไปด้วย 2 อย่าง อันที่ 1 คืออะไร อันที่ 1 คือ RSI นะครับ ก็คือ Relative Strength Index นะครับ ก็คือเป็นตัววัดนะครับว่า ปริมาณของผู้ซื้อเนี่ยอยู่ในสถานะที่ มีผู้ซื้อที่มากเกินไปหรือเปล่า แล้วก็มีผู้ขายที่มากเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเทรดมาแล้วหรือยังไม่เคยเทรดนะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เราพิจารณาก็คือถ้าจุด RSI ที่เท่ากับ 30 นะครับ นั่นก็คือจุดที่มีผู้ซื้อ ไม่มีผู้ขายนะครับ มีขายจำนวนมากทำให้ราคาเนี่ยลดต่ำลงมานะครับผม ถึงจุดนี้เขาจะเรียกว่าจุดที่เรียกว่าจุด oversold นั่นเองนะครับ ที่ RSI เท่ากับ 30 นะครับผม 30 นะครับ ก็คือ oversold โอเค ต่อไปจุดที่ RSI เท่ากับ 30 ก็คือจุด overbought นั่นเองนะครับ ก็คือมีผู้ซื้อเนี่ยซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากทำให้ราคาของสินค้าเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือราคาเริ่มเฟ้อ นั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือ Fibonacci Retracement นะครับ เราจะมาวัดนะครับระยะที่ของกราฟเนี่ยที่มีการยืดแล้วก็หดตัวนะครับ เราจะใช้ในการคาดการณ์และก็ทำนายจังหวะกลับตัวของกราฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพเบื้องต้นก่อนนะครับ เราจะใช้เส้นนี้นะครับเป็น RSI นะครับ ที่เท่ากับ ขออนุญาตลบให้ใส่สีให้มันเข้าใจง่ายดีกว่านะครับ ก็คือเส้นสีแดง เส้นสีแดงก็คือ RSI ที่เท่ากับ 70 นะครับ แล้วก็ เส้นสีเขียวก็คือ RSI ที่เท่ากับ 30 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับ ผมจะใช้กราฟนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นลักษณะของกราฟไปนะครับ โอเค จุดนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง สัญญาณแรกที่เพื่อนๆจะต้องเข้าใจในการเทรด Divergence นั่นเองนะฮะ ก็คือถ้าเราพูดถึง Divergence นะครับ หลักๆแล้วนะครับ จะ ประกอบไปด้วย 2 อย่าง นั่นเอง นะครับ ก็คือ Bull นะครับ และก็ Bear นะครับ Bull ก็คือ Bullish ก็คือ เทรนขาขึ้นนั่นเอง Bear ก็คือ กระทิงนะครับ Bear ก็คือหมีนะครับ หมีนะครับ ก็จะ เป็นสัญญาณของตลาดขาลงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกัน เราจะมาพูดถึงในส่วนที่เป็น bullish divergence ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะของกราฟนะครับ เคลื่อนที่ลงมานะครับผม แล้วมีการยกตัวขึ้นมา 1 ครั้งนะครับผม แล้วก็ เคลื่อนที่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่า low ตรงนี้เนี่ย เกิด lower low เกิด low ใหม่ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผมและกราฟเนี่ย มีการเด้งตัวขึ้น ซึ่งเราตรงนี้เราจะยังไม่สามารถรู้ว่า กราฟจะ เคลื่อนที่ขึ้นได้หรือเปล่า หรือว่าเคลื่อนที่เป็นในลักษณะยังไงนะครับ ส่วนนี้เราจะใช้ Fibonacci เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับจำไว้เลยนะครับ เราจะกาง Fibonacci วัด จังหวะสวิงการเคลื่อนตัวของเขานะครับ วัดการเคลื่อนตัวของเขาว่า จุดนี้เราให้ Fibonacci ที่เท่ากับ 0 นะครับผม และก็จุดนี้ให้วัดค่า Fibonacci ที่เท่ากับ 100 นะครับผม จุดตรงนี้ที่ราคาไหลลงมานะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ เกิดขึ้นได้ก็คือ 1 นะครับ จุดนี้ จะเป็นจุดที่ Fibonacci อยู่ที่ 127 ถึง 161.8 Fibonacci ว่าง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราเห็นการเคลื่อนที่ของกราฟมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ ให้เรากาง Fibonacci ไว้เลย แล้วเราก็รอจังหวะที่กราฟเนี่ย ไหลลงมา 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 ไหลลงมาให้เข้าใกล้ค่า Fibonacci ที่ 127 ถึง 161.8 นั่นเองนะครับผม และ RSI ล่ะ RSI เป็นยังไงนะครับผม ตรงนี้สัญญาณ bullish divergence ก็จะเป็นในลักษณะก็คือ โลของเขาจะต่ำลงนะครับ เมื่อราคาของสินค้าต่ำลงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปึ๊บ ให้เพื่อนๆนะครับ ลากเลย RSI นะครับ กราฟของ RSI นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะก็คือ อย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าแบบเนี้ย ภาพแบบเนี้ย เราจะเรียกว่า bullish divergence เห็นไหมครับ เราไม่ต้องรอให้เกิดสัญญาณ divergence ก่อน แต่เราทำนายก่อนเลยว่าภาพนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ divergence นั่นเองนะครับผม เราจะต้องถ้าภาพออกมาแบบนี้ เรารู้เลยว่ามันจะเป็นจุดกลับตัวของ เทรนด์นั่นเองนะครับ ของกราฟนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเป็น bearish divergence ล่ะทำยังไง โอเคนะครับผม เราจะเป็นพูดต่อไปเราจะพูดถึงในส่วนที่เป็น bearish divergence นะครับ กราฟเนี่ยทำการเคลื่อนที่ขึ้นไปปึ๊บ นะครับผม และกราฟเนี่ยก็ทำการย่อลง กราฟก็ทำการย่อลงนะครับผม ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็จะ วาดในส่วนที่เป็น RSI ก่อน 70 นะครับ แล้วก็ 30 นั่นเองนะครับผม จังหวะนี้ ให้เรากางฟิโบนัชชียังไงนะครับ จุดนี้เลยนะครับ เกิดที่เกิด High นะครับ ให้เราทำนายว่ากราฟเนี่ยมันจะต้องไปสร้าง High ใหม่ พอเรารู้แล้วว่ามันขึ้น ราคามันขึ้น มันจะขึ้นไปได้ไม่ไกลละ มันจะต้องสร้าง High ใหม่นั่นเองนะครับผม แล้ว RSI ล่ะ RSI จะเป็นยังไงนะครับผม โอเค นะครับ เมื่อราคาของ สินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปนะครับ RSI ก็จะเป็นในลักษณะก็คือ ทะลุ 70 ไปแล้วนะครับ กำลังจะพักตัวลงมานะครับ พักตัวลงมานะครับ และจุดนี้ นะครับ การเคลื่อนตัวของตรงนี้ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี้ย มันจะต้อง ต่ำลงนะครับ ปริมาณผู้ซื้อจะต้องมีปริมาณที่ ลดน้อยลงในลักษณะแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต มันไม่สัมผัสกัน นั่นเองเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ RSI ก็จะขึ้นแล้วก็จะลงต่อ นะครับ กราฟนะครับ ลักษณะ ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจำไว้เลย ถ้าเราหาสัญญาณที่เป็น bearish นะครับจำไว้ว่าหมี ชอบกดหัว นะครับหมีชอบกดหัว หมีมันจะไปกดหัวของกราฟเนี่ย กดหัวบริเวณตรงนี้ เวลาเราวาดหาตำแหน่งที่เป็น bearish นะครับ หมีมันจะชอบไปกดหัวเนี่ย กดตรงหัว เนี่ย เห็นไหมครับ กดลงไปนะครับ แล้วจุดกราฟของตรงนี้เนี่ย จะต้องที่ดีก็คือต่ำกว่า 70 นั่นเอง จะต้องไม่สัมผัสกับเส้น 70 โอเค ภาพตรงนี้ มีใครไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนไหมครับ เรามาทวนกันนะครับ ก็คือ bullish divergence นะครับ กราฟนะครับ เราจะ projection นะครับ ก็คือ โอเค ขอโทษที ในส่วน bearish ตรงนี้เราก็จะกางนะครับ ใช้ Fibonacci นั่นเองนะครับ กางนะครับ ตรงนี้คือ 0 นะครับ ตรงนี้คือ 100 นะครับ เรากาง Fibonacci ขึ้นไปในระยะที่ 127 ถึง 161.8 นั่นเอง โอเค คล้ายกันเลยนะครับ แต่กลางสลับตำแหน่งกัน เดี๋ยวลองมาดูกราฟจริงนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเปิดกราฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ณ จุดนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ จังหวะที่กราฟไหลลงมาแล้ว นะครับผม แล้วเขามีการเกิดการพักตัวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ วันนี้อันนี้คือเป็นกราฟทองในลักษณะเป็นกราฟ day นะครับ เพื่อนๆเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่ จากภาพนะครับเราก็จะวาด RSI นะครับ ผมจะ projection โดยการใช้ Fibonacci ผมก็จะกางไปนะครับ ให้0อยู่ข้างบน ให้ 100 อยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อจะเดี๋ยวขออนุญาตปรับค่า RSI ก่อนนะครับ โอเค อย่างนี้เลย โอเคนะครับ การกางนะครับขออนุญาตกางให้เพื่อนๆดูนะครับ ซูมกราฟเข้าไปใกล้ๆนะครับ เมื่อเราเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับผม และมีการย่อตัวลงมา ผมจะใช้จุดที่ RSI ที่ผมพิจารณานะครับ ลากไปถึงกราฟนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ นี่ ลากจากล่างขึ้นไปข้างบนให้ศูนย์อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ให้เขา projection ลงมานะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะใช้ในการ 1 เราจะเข้าออเดอร์ที่จากจุดนี้นะครับ เราก็จะรอให้กราฟเนี่ยเด้งมาที่จุดนี้ก่อนนะครับ อันที่นี้ อันนี้คืออันที่1นะครับ อันที่2 ถ้ากราฟเนี่ยยังไม่กลับมานะครับ จังหวะที่2ที่ผมจะเข้าก็คือ 161.8 นั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเราลองมาดู RSI นะครับ เราก็จะทำการลาก RSI ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ต้องไม่สัมผัสเส้น 30 นะครับ เดี๋ยวผมลองดู แล้วเราจะลอง back test ไปพร้อมกันเลยนะครับ กราฟจะลงมาไหม ลงมาถึงไหม ปุ๊บ เห็นไหมครับ จากจุดนี้ นี่คือจุดที่เรา pending order ไว้ เราวาง order ไว้ เกี่ยวไม้เราไปแล้ว ปุ๊บ เราวางเลยนะครับ จากจุดนี้เราก็ ถ้าเพื่อนๆเล่นตามเทรนนะครับ ดู risk ก็ถือไว้นะครับ จุด SL เราวางต่ำกว่า 161.8 นิดหน่อยนั่นนะครับ RR ตัวนี้ 3 เท่า ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า อ้าว เขามาเกี่ยวไม้อีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมเกี่ยวไม้หนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ เขามาเกี่ยวที่ 161.8 ด้วยนะครับผม แล้วเราก็ดูซิว่ากราฟจะกลับตัวไปหรือเปล่า หวาดเสียวมาก แหม กราฟไม่กลับกราฟกลับไปได้ประกราฟวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ จากจุดนี้ก็ถือว่า ถ้าเพื่อนๆเทรดตรงนี้นะฮะ วางออเดอร์ที่ 161.8 จนและ 127.8 ก็ถือว่ามีกำไรถ้าเป็น ถ้าทองนะจุดนี้นะครับโอ้โห 6 เท่านะครับ 10,000 จุด พระเจ้า เป็นยังไงอะครับ นี่คือการเทรดที่เขาเรียกว่า bullish divergence นั่นเอง ก็คือหาจังหวะที่กราฟเนี่ย เกิดการกลับตัวนะครับ เปลี่ยนจากขาลงไปเป็นเทรนขาขึ้น งงกันไหม งงเดี๋ยวลองมาดูกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหาดูซิว่า จุดไหนที่กราฟเกิดสัญญาณที่เรียกว่า bullish divergence อีกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน โอเค จุดนี้เกิดไหม ยังไม่ชัดนะครับ โอ้ย ขอโทษครับ เราลองมาดูสอง ลักษณะนะครับ จุดที่ รอกราฟที่จะเกิดเป็น bullish divergence ให้กับเพื่อนๆดูหน้า โอเค เดี๋ยวลองมาดูนะครับ จุดนี้ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ผมขออนุญาตผ่ากราฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้กราฟนะครับ จุดสังเกตจุดที่ 1 กราฟไหลลงมาแล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับ จุดนี้เรา mark เอาไว้เลย mark เอาไว้ ปึ๊บนี่เห็นไหม mark เอาเลย เราจำเอาไว้ว่าจุดนี้เรา mark เอาไว้นะครับผม แล้วก็ นี่ปลายไส้ตรงนี้ นะครับ วิธีการเทรดถ้าเราไม่มีเวลาเทรดนะครับทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ เราเห็นราคานี้ เราตั้ง alert เลยนะครับ นี่ตั้ง alert นะครับ กราฟก็จะ alert กลับไปหาเรานะครับ เราก็รอจังหวะ นะครับ ตอนนี้เราก็จะวางแผนว่าถ้ากราฟมันขึ้นไปนั่นเองเนี่ย จังหวะที่กราฟขึ้นไปแล้วเนี่ย ปุ๊บ เห็นไหมครับ เรากางฟิโบนัชชีจากด้านบนนะครับลงมา เห็นไหมครับ เห็นไหมมี 2 ตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ จังหวะนี้ เห็นไหมครับ กราฟเนี่ยเราลากฟิโบนัชชีจากล่างขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับในจังหวะที่เขา ยกขึ้นไปเกิด swing high ตรงนี้นะครับ high ตรงนี้ และเราก็รอให้จังหวะกราฟเนี่ยไหลลงมานะครับ ปึ๊บ เราก็จะมาดูนะครับ ภาพนี้กราฟก็จะเป็นในลักษณะ ปึ๊บ และก็ แบบนี้เกิดสัญญาณ bullish ไหมครับ bullish เนาะกราฟส่งราคาขึ้นไปเลย ปื๊บเห็นไหมครับ จุดนี้เนี่ยถ้าเราวางออเดอร์ทิ้งไว้เนี่ยเราก็ได้กำไรแล้วถูกไหมฮะถ้าเรารู้จากจุดเนี้ย เราก็วางปุ๊บเห็นไหมฮะ เราก็ได้กำไรแล้วฮะจุดนี้เห็นไหม RR 2 เท่าเลย ง่ายมากสำหรับการเทรดที่เจอ bullish divergence นั่นเอง สิ่งสำคัญเราหา bullish เราหาจังหวะนะครับ ก็คือเมื่อกราฟเนี่ย เกิดอะไรเอ่ย เกิดการ ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปนะครับ จุดนี้ กางฟิโบนัชชีจำได้ไหมเอ่ยกางฟิโบนัชชีจาก ล่างขึ้นมาข้างบนนั่นเองนะครับ จากเนี่ยมาถึง swing high นะครับ pending order ที่ 127 ถึง 161.8 นะครับ กราฟก็จะถูก เกี่ยวไม้ขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรได้นั่นเองนะครับผม โอเค เป็นยังไงครับกับ bullish divergence นะครับ เดี๋ยวเราลองมาหาดูนะครับว่าเราจะเจอสัญญาณ bearish divergence หรือเปล่า แต่ผมว่าต้องเจอแน่ๆ โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น bearish หรือเปล่า เห็นไหมครับ จากกราฟตรงนี้เนี่ย พอเราผ่ากราฟขึ้นมานะครับ สัญญาณ bearish นะครับสำหรับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาดูกัน ผมรอตรงนี้ จากจุดนี้นะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่ทะลุ เส้น Fibo เส้น RSI ที่ 70 แล้วนะฮะเรา เพื่อนๆสังเกตเลย นะฮะ นี่สังเกตเลยนะครับ รอให้เขาย่อตัวลงมา รอให้เขาย่อตัวลงมานะครับ แล้ว RSI เป็นยังไง RSI จากจุดนี้ต้องลดต่ำลงนั่นเองนะครับ แล้วอันเนี้ย ราคาของสินค้าจะต้องเป็นไง จะต้องยกตัวสูงขึ้น RSI จะต้อง ถูกกดลงมา ภาพนี้จะเกิดขึ้นเพื่อนๆต้องจำให้ได้ หมีกดหัวเราต้องลากเส้นจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บ ราคากราฟนะครับ ย่อตัวลงมาแล้ว นะครับ แล้วเราก็ลองวัดนะครับ วัดฟิโบนัชชีดู จากจุดนี้นะครับ ผมใช้ฟิโบนัชชี ลากจาก บนลงมาล่าง นั่นเองเห็นไหมครับ แม่นเหมือนจับวาง แม่นเหมือนจับวางจริงๆ โอ้โห เห็นไหมครับ เกิดภาพนี้ขึ้นมาบนหัวเลยนะครับ pending order ที่ 161.8 ผมไม่รู้ว่าใครสอนหรือไม่สอน แต่วันนี้เราเอามาให้แบ่งปัน ใครดูคลิปนี้โคตรโชคดีเลยนะครับเรา ออกไม้ตรงนี้ นะครับ เป็นยังไงครับ แป๊บเดียวก็ TP เรียบร้อย นี่ครับ กราฟก็จะถูกกดราคาส่งราคาลงมาทันที โอ้โห ถ้าเพื่อนๆวาง เห็นไหมครับ จากจุดนี้ระวัง SL ต่ำเหนือ swing high เดิมนิดหน่อยนะฮะ ก็คือนี่ เห็นไหมฮะ นี่กำไร 10 เท่า สุดยอดนะฮะ โอเค เป็นยังไงบ้างนะฮะ กับ bearish divergence และ bullish divergence นะครับ โอเค แต่ลองดูรันต่อไปซิว่ากราฟเป็นยังไง โอ้โห แล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆใจที่นิ่งหน่อยนะครับฟืบ ดูสิครับ เจ้าช่วยกล้วยทอด RR 33% มีที่ไหน <laughs> อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองกลับไปลองฝึกบ่อยๆ กลับไปลองฝึกบ่อยๆนะครับ กับตัว Divergence 2 เทคนิคง่ายๆเนี่ยทำกำไรได้มหาศาลนะครับ ดูง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ 1 สัญญาณ bullish นะครับ ราคาของสินค้านะครับ ปรับตัวนะครับ ลดลงนะครับ ให้เพื่อนๆ เมื่อเขาปรับลงแล้วนะ รอจังหวะให้เขายกตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับ ผมรอจังหวะให้เขาทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมานะครับ ให้ต่ำกว่าโลเดิมนะครับ ให้ราคาของสินค้าเนี่ยต่ำกว่าโลเดิม เป็นในภาพนี้นะครับ เป็นในภาพนี้ เดี๋ยวเป็นในภาพนี้นะครับ ณ จุดนี้นะครับ ราคาของสินค้าต่ำลงมานี่ครับ จุดนี้ราคาของสินค้าต่ำลงมานะครับ และเขาเกิดยกตัวขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกางฟิโบนัชชีจากจุดนี้ไปจุดนี้เลยนะครับ รอที่ 127 ถึง 161.8 นั่นเองนะครับ และก็สังเกตว่าการเคลื่อนตัวของ RSI ตรงนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า 30 นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เทรดนะครับ ผมจะบอกให้ว่าเทคนิคของ RSI เหมาะกับการใช้ Time Frame Day นะครับ ผมลอง backtest แล้วถือว่า success นะครับ แต่เพื่อนๆต้องใจต้องนิ่ง แล้วก็ต้องถือให้ยาวนะครับ ในส่วนต่อมา bearish divergence นั่นเองนะครับนะฮะเมื่อกราฟขึ้นสูงราคาของสินค้านะครับ RSI เนี่ยอยู่เหนือ 70 แล้วนะครับ ให้รอดูว่าจังหวะที่ RSI ลดต่ำลงนะครับ และ high ของราคาของสินค้าที่เพื่อนๆดูเนี่ยมันยกตัวขึ้นนะครับ ให้ลากจากจุดตรงเนี้ยลงมาที่ตรงนี้นะครับ จุดที่เขาย่อตัวนะครับ แล้วให้กางฟิโบนัชชีเนี่ยไปนะครับ pending order ที่ 127 ถึง 161.8 นะครับ RSI ณ จุดนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 7 เอ้ย ต้องไม่สูงกว่า 70 นะครับผม กดออเดอร์ลงมาเลยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูและถ้าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับ ผมจะตั้งใจทำคลิปให้ได้ดีที่สุดและหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ขอบคุณมากครับ